สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของรูปสามเหลี่ยมนะคะ อันดับแรกเลยนักเรียนต้องรู้จักก่อนว่ารูปสามเหลี่ยมคืออะไรนะคะ รูปสามเหลี่ยมก็คือรูปปิดที่อยู่บนระนาบนะคะ มีด้าน3ด้านนะคะ มีมุม3มุมนะคะ เราเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมนะคะ การเรียกชื่อรูปสามเหลี่ยมนะคะ เราจะนิยมใช้เป็นตัวภาษาอังกฤษ ตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ หรือว่าพยัญชนะภาษาไทยนะคะ พยัญชนะไทยเรานี่แหละนะคะ อันดับแรกนะคะ เรามาดูว่า เราใช้อะไรแทนสัญลักษณ์คำว่ารูปสามเหลี่ยมนะคะ เราจะใช้รูปสามเหลี่ยมเล็กๆแบบนี้นะคะ แทนคำว่ารูปสามเหลี่ยมนะคะ แล้วเวลาเรียกชื่อเราจะเรียกชื่อโดยที่เริ่มจากจุดใดจุดหนึ่งก่อนนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างนะคะ เราจะเรียกชื่อรูปสามเหลี่ยมนี้นะคะ เราก็จะ เรียกว่ารูปสามเหลี่ยม ABC หรือว่ารูปสามเหลี่ยม CBA หรือ อะไรคะ BCA นะคะ เรียกเริ่มจากมุม จุดใดจุดหนึ่งนะคะ จะตามเข็มนาฬิกาหรือว่าทวนเข็มนาฬิกาก็ได้นะคะ ถ้านักเรียนเขียน นักเรียนก็ ใช้เขียนคำว่ารูปสามเหลี่ยมก็ไม่ต้องใช้สัญลักษณ์ ถ้านักเรียนใช้สัญลักษณ์ นักเรียนก็ไม่ต้องใช้คำว่ารูปสามเหลี่ยมนะคะ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ นักเรียนบางคนมาทั้งรูปสามเหลี่ยม แล้วก็เพิ่มสามเหลี่ยมตรงนี้ให้ครูอีกนะคะ ก็มีนะคะต่อไป เราใช้พยัญชนะไทยนะคะ แทนการเรียกชื่อมุมนะคะอันนี้ก็เป็นรูปสามเหลี่ยมอะไรคะกขคนะคะ หรือว่ารูปสามเหลี่ยมอะไรคะคขกนะคะ ก็สัญลักษณ์ก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมเหมือนเดิมนะคะต่อไปนะคะ เราจะมาจำแนกชนิดของรูปสามเหลี่ยมนะคะ โดยพิจารณาจากขนาดของมุมนะคะ ถ้าพิจารณาจากขนาดของมุม ครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องมุมอะไรบ้างคะ มุมแหลม มุมฉาก มุมป้านใช่ไหมคะ มุมแหลมก็คือน้อยกว่าอะไรคะ 90 องศา มุมป้านคืออะไรคะ มุมป้านก็คือมากกว่า 90 องศา ถ้าเป็นมุมฉากก็คืออะไรคะ 90 องศา ถูกไหมคะ เราจะจำแนกขนาดของจำแนกชนิดของรูปสามเหลี่ยมตามขนาดของมุมนะคะ เรามาดูชนิดแรกนะคะ รูปสามเหลี่ยมที่มีมุมทุกมุมเป็นมุมแหลม นะคะ มุมทุกมุมเป็นมุมแหลม เราเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมมุมแหลมนะคะ แต่ถ้ารูปสามเหลี่ยมที่มีมุม 1มุมเป็นมุมฉาก เราเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะอันเนี้ยมีมุม1มุมเป็นมุมฉากนะคะ ที่เหลือเป็นมุมอะไรคะ เป็นมุมแหลมนะคะ เราจะเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ ชนิดที่3คือรูปสามเหลี่ยม ที่มีมุมป้าน1มุมเราเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมมุมป้านนะคะเห็นไหมคะกลางมากกว่า90องศานะคะ และมุมที่เหลือเป็นมุมอะไรคะที่เหลือก็จะเป็นมุมแหลม ที่เหลือจะเป็นมุมแหลมบอกว่ารูปสามเหลี่ยมทุกรูปจะมีมุมแหลมอย่างน้อย2มุมเห็นไหม และรูปสามเหลี่ยมมุมฉากจะมีเพียง มุมฉากแค่1มุมรูปสามเหลี่ยมมุมป้านก็จะมีมุมป้านเพียง1มุม นอกนั้นก็จะเป็นอะไรคะ มุมแหลมนะคะ ต่อไปนะคะค่ะนอกจากเราจะพิจารณาจากขนาดของมุมนะคะถ้าเราพิจารณาจากขนาดของมุมก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากมุมแหลมมุมป้านใช่ไหมคะวันนี้เราจะมา พิจารณากันจากความยาวของด้านนะคะซึ่งก็สามารถจำแนกเป็น3ชนิดเหมือนกันนะคะสามเหลี่ยมแรกก็คือรูปสามเหลี่ยมด้านเท่านะคะคำว่ารูปสามเหลี่ยมด้านเท่าก็คือรูปสามเหลี่ยมที่มีอะไรคะ มุมทุกมุมด้านทุกด้านยาวเท่ากันนะคะ ด้านทุกด้านยาวเท่ากันเราเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมด้านเท่านะคะชนิดที่2นะคะก็คือรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะ รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วคือรูปสามเหลี่ยมที่มีความยาวด้านเท่ากัน2ด้านนะคะ มีความยาวด้านเท่ากัน2ด้านนะคะ ชนิดที่3ก็คือรูปสามเหลี่ยมที่มีด้านแต่ละด้านยาวไม่เท่ากันนะคะเราเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่านะคะทุกด้านไม่เท่ากันเลยนะคะด้านมี3ด้านใช่ไหมคะแต่ละด้านก็จะไม่เท่ากันเลยเราเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่านะคะ ต่อไปนะคะเราไปดูแบบฝึกหัดที่ 6.3 นะคะ ก่อนที่จะไปแบบฝึกหัดที่ 6.3 นักเรียนสังเกตนะคะรูปสามเหลี่ยม ในกรอบสีชมพูนี้นะคะเขาบอกว่ารูปสามเหลี่ยมด้านเท่ามีด้านทุกด้านยาวเท่ากันนะคะและมีมุม ทำไมคะ มีมุมแต่ละมุมเท่ากัน นะคะมีขนาด60องศานะคะอันนี้คือสามเหลี่ยมด้านเท่าส่วนสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วจะมีด้านเท่ากัน2ด้านมีขนาดมุมที่เท่ากัน2มุมนะคะก็มุมก็คือมุมที่เป็นฐานนะคะ ส่วนไหนคือส่วนที่เป็นแขนของมุมนะคะฐานมันคือตัวนี้นะคะด้านที่ยาวเท่ากันคือ2ด้านนี้ถูกไหมคะ เราเรียกว่าแขนของ มุมนะคะ ชนิดที่ 3 คือรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่านะคะ มีด้านแต่ละด้านยาวไม่เท่ากัน และมีมุมแต่ละมุมก็จะไม่เท่ากันด้วยค่ะ เราจะสังเกตเห็นว่าอย่างตัวอย่างนี้ มุมนี้เป็นมุมอะไร มุมป้าน สองมุมนี้เป็นมุมแหลม ซึ่งไม่เท่ากันแน่นอนนะคะ เราไปดูแบบฝึกหัดของเรากันเลยนะคะ แบบฝึกหัดที่ 6.3 นะคะ ให้เราระบุว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมชนิดใดนะคะ นักเรียนทบทวนและจำที่คุณครูพูดเมื่อกี้ได้ไหมเอ่ยนะคะ รูปสามเหลี่ยมที่เราเพิ่มขึ้นมาก็คือรูปสามเหลี่ยมอะไรคะ ด้านเท่าก็คือด้านทุกด้านยาวเท่ากัน รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วก็คือมีด้านที่ยาวเท่ากัน2ด้าน รูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าก็คือมีความยาวของแต่ละด้านไม่เท่ากันนะคะ ข้อที่1เป็นรูปสามเหลี่ยมอะไรคะ สามเหลี่ยมอะไรคะ หน้าจั่วนะคะ ข้อที่2รูปสามเหลี่ยมอะไรคะ ด้านไม่เท่านะคะ ข้อที่3ค่ะ ก็ด้านไม่เท่านะคะ ข้อที่4สามเหลี่ยมอะไรคะ ด้านเท่า เพราะมีมุมทุกมีด้านทุกด้านทำไมคะ เท่ากันนะคะ ข้อที่5เป็นรูปสามเหลี่ยมอะไรคะ ด้านไม่เท่านะคะ ข้อที่6ค่ะ มีด้าน2ด้านยาวเท่ากัน เราเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะ สองข้อสุดท้ายค่ะ รูปสามเหลี่ยมอะไรคะ ด้านทุกด้านยาวเท่ากัน เราเรียกว่าสามเหลี่ยม ด้านเท่านะคะ ข้อที่8ค่ะ ด้าน2ด้านเท่ากัน เราเรียกว่าสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะ ต่อไปนะคะ ไปดูหน้าถัดไปค่ะ เขาให้เราระบุชนิดของรูปสามเหลี่ยมนะจากข้อความที่กำหนดให้พร้อมบอกเหตุผลนะคะ ข้อที่1รูปสามเหลี่ยมที่มีความยาวด้านความยาว 11 ด้าน 11 เซนติเมตร 8.7 เซนติเมตร และ 4.3 เซนติเมตร แต่ละด้านทำไมคะ แต่ละด้านยาวไม่เท่ากันเลย เพราะฉะนั้นเป็นรูปสามเหลี่ยมอะไรคะ ด้านไม่เท่านะคะ เพราะอะไรเราก็บอกว่าเพราะอะไรคะ มีด้านแต่ละด้านยาวไม่เท่ากันนะคะ ข้อที่2รูปสามเหลี่ยมที่มีด้านยาว 6.5 เซนติเมตร 10.10 เซนติเมตร และ 6.5 เซนติเมตร นักเรียนสังเกตเห็นไหมว่ามี2ด้านที่ยาวเท่ากัน เพราะฉะนั้นตรงกับคุณสมบัติของรูปสามเหลี่ยมอะไรคะ หน้าจั่ว นะคะเพราะอะไรนักเรียนก็บอกไปเลยเพราะอะไรคะ เพราะมีด้านยาวเท่ากัน2ด้าน อันนี้ก็คือเหตุผลหรือว่าสมบัติของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะต่อไปไปดูข้อที่3ค่ะ รูปสามเหลี่ยมที่มีด้านยาวด้านละ9เซนติเมตร ยาวด้านละ9เซนติเมตรต้องเป็นรูปสามเหลี่ยมอะไรคะด้านเท่า นะคะรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าทำไมถึงเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่ามีด้านทุกด้าน ยาวเท่ากัน นะคะ ข้อที่4รูปสามเหลี่ยมที่มีด้าน2ด้านยาวด้านละ13เซนติเมตรด้านที่เหลือสั้นกว่าอยู่4เซนติเมตรนักเรียนไม่ต้องไปหานะว่าด้านที่เหลือยาวเท่าไหร่นะคะนักเรียนสังเกตแค่ว่ามันมี2ด้านทำไมคะยาวด้านละ13เพราะฉะนั้นต้องเป็นรูปสามเหลี่ยมอะไรคะ หน้าจั่ว เพราะอะไรคะ มีด้าน ยาวเท่ากัน2ด้านนะคะ นักเรียนก็เขียนลงไปนะคะเหตุผลจะเหมือนกันทุกข้อถ้า ไม่ใช่ทุกข้อสิเหตุผลจะเหมือนกันถ้ารูปสามเหลี่ยมชนิดเดียวกันนะคะ ต่อไปไปดูข้อที่5ค่ะรูปสามเหลี่ยมที่มีด้านที่อยู่ติดกันยาวไม่เท่ากัน ยาวไม่เท่ากัน ตอบได้เลยค่ะเป็นอะไรคะ อะไรคะ ด้าน ไม่ เท่าแน่นอนค่ะเพราะอะไร ทุกด้าน ยาวไม่ เท่ากันนะคะ ยากไหมคะพอจะทำได้เนาะไปดูแบบฝึกหัดหน้าถัดไปค่ะ แบบฝึกหัดที่ 6.3 มี 3 หน้าเนาะ ข้อสุดท้ายและข้อ 3 ใหญ่ ให้ระบุชนิดของรูปสามเหลี่ยมนะคะ ข้อที่ 1 ตอบแบบรวดเร็วเลยเป็นรูปสามเหลี่ยมอะไรคะ สามเหลี่ยมคุณครูขอใช้สัญลักษณ์นะคะเดี๋ยวคุณครูเขียนไม่พอนะคะสามเหลี่ยมอะไรเอ่ยสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมมุมอะไร เราเรียนมาอันดับแรกถ้าเราพิจารณาจากมุม มันจะมีมุมป้านมุมแหลมมุมฉากถูกไหมคะถ้าพิจารณาจากความยาวของด้าน ก็จะเป็นสามเหลี่ยม ด้านเท่าหน้าจั่วและด้านไม่เท่าถูกไหมคะ เขาให้เราพิจารณาของขนาดของมุมถ้าขนาดของมุมเราดูมุมนี้เลย มุมอะไรสามเหลี่ยมมุมป้านนะคะ ถ้าพิจารณาจากความยาวด้านก็เป็นอะไรคะ สามเหลี่ยมด้านไม่เท่านะคะ ข้อที่2นะคะ นักเรียนสังเกตไหมว่ามุมเนี้ยเป็นมุมอะไร เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก นะคะ ถ้าพิจารณาจากความยาวด้านมุมฉากนะคะเพราะฉะนั้นด้านทุกด้าน ด้านนี้เป็นมุมนี้เป็นมุมฉากแขนของมันต้องเท่ากันถูกไหมคะความยาวด้านของแขนด้านนี้ก็ต้องเท่ากันนะคะแต่ด้านนี้ จะมีความยาวด้านทำไมไม่เท่ากันไม่เท่ากับ2ด้านนี้เพราะฉะนั้นก็เป็นสามเหลี่ยมอะไรคะ สามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะ ต่อไปข้อที่3ค่ะ สามเหลี่ยมอะไรคะ เป็นมุมอะไรนี่ ถ้าพิจารณาจากมุมเป็นสามเหลี่ยมมุมแหลม นะ พิจารณาด้านทำไมคะมองด้วยสายตาคือสามเหลี่ยม ด้าน เท่านะคะข้อที่4ค่ะ มุมอะไร มุมฉากนะคะนักเรียนจริงๆเราสังเกตด้วยสายตาเราก็จะ รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากแน่นอนเพราะอะไรมุมด้านนี้มันเป็น มุมฉากนักเรียนลองใช้สันหนังสือหรือสันสมุดของนักเรียนลองทาบดูกับแบบฝึกหัดตัวเองดูนะคะสันหนังสือสันสมุดของเราเนี่ย ในส่วนตรงมุมเนี่ยมันคือมุมฉากนะคะ ถ้าพิจารณาจากความยาวด้าน มันก็ต้องมีทำไม ดูจากสายตา แต่ละด้านยาวเท่ากันไหมคะ ไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นเป็นสามเหลี่ยมอะไรคะ ด้านไม่เท่านะคะ นักเรียนอย่าไปลอกข้อ2มานะบอกว่าถ้าเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากต้องเป็นสามเหลี่ยมด้านสามเหลี่ยมหน้าจั่วไม่ใช่นะคะนักเรียนดูด้วยสายตานักเรียนก็จะรู้ว่าแต่ละด้านมันยาวไม่เท่ากันนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะข้อสุดท้ายเป็นสามเหลี่ยมอะไรคะถ้าพิจารณาจากมุม พิจารณาจากมุมก็คือสามเหลี่ยมมุมป้าน พิจารณาความยาวด้าน พิจารณาความยาวด้านสังเกตเห็นไหมว่าด้านนี้กับด้านนี้เท่ากันนะคะมีด้านนี้ไม่เท่าคนอื่นเขาเพราะฉะนั้นเป็นสามเหลี่ยมอะไรคะ หน้าจั่ว ถ้าใครดูตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงท้ายคลิปนักเรียนก็จะสามารถทำแบบฝึกหัดที่ 6.3 ได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะคะพบกัน แบบฝึกหัดหน้าค่ะสวัสดีค่ะ